กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน64 นะครับ อาจารย์โกย บ้านไร่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ บนนะครับ บนเด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 4 นะครับ เด่น 5 รอง 4 นะครับ 2 ตัวให้มานะครับ เด่นนะครับ 1 5 2 5 3 5 9 5 1 5 2 5 3 5 9 5 นะครับ รองนะครับ 1 4 2 4 7 4 9 4 1 4 2 4 7 4 9 4 นะครับ 3 ตัวให้มา 2 ชุดนะครับ 7 2 4 7 2 5 7 2 4 7 2 5 นะครับ ล่างนะครับเด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 1 นะครับ เด่นนะครับ 0 5 4 5 6 5 8 5 0 5 4 5 6 5 8 5 นะครับรองนะครับ 0 1 4 1 6 1 8 1 0 1 4 1 6 1 8 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน64 นะครับ คู่มือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ หวยซองนะครับ พระเอกตัวจริงนะครับ หวยซองพระเอกตัวจริงนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนนะครับ บนนะครับให้หลัก 3 นะครับ ใครชอบ 3 งวดนี้จัดเลยนะครับ เด่น 3 วิ่ง 3 ลูด 3 นะครับ 3 ตัวให้มา 2 ชุดนะครับ 6 3 5 4 3 8 6 3 5 4 3 8 2 ตัวบนนะครับ 31 35 38 31 35 38 นะครับ บนนะครับ ล่างนะครับ ล่างให้หลัก 9 นะครับ ใครชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับ 90 95 98 90 95 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ พระเอกตัวจริงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน64 นะครับ นักรบอิสระนะครับ แนวทาง ล่างนะครับ แนวทางล่างรัฐบาลนะครับ นักรบอิสระนะครับ แนวทางล่างรัฐบาลนะครับ หลัก 10 นะครับ หลัก 10 ให้หลัก 5 นะครับ วิ่งครับ วิ่งให้หลัก 5 หลัก 2 หลัก 3 นะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยให้หลัก 3 นะครับ จับคู่2ตัวให้มานะครับ เด่น5วิ่ง5ลูด5นะครับ53 52 32 53 52 32 53 52 32นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสรุปล่างนะครับนักรบอิสระนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับรวยๆเฮงๆมันๆทุกท่านนะครับ